เฮียอะไรวะน้า
นั่นแหละมัน
<laughs> มายิ้มหวานใส่ ไม่ใช่
หวังว่าเลยวะ
ยิ้มหล่อพอทน ยิ้มหวานพอเลย
เออยิ้มเราเรายิ้มหวาน
ยิ้มเพื่อมองมันลิชมึงรู้ลิช
<laughs> ไม่ใช่มาลิสกู
ลิชเกลือ
นี่สกินหัวอะไรวะ
หัวไก่
ไม่ใช่ไม่ใช่
หัวดอง
ใช่
หัวการค้า
ไม่ใช่ เออมึงรอมึงทำอะไรกันรอได้แป๊บนึง
ผมไม่ได้มอง
รอได้อีกวิชัยนี่
โอ้ my
มาสะ
กูลืมอัพเซนชั่นส่งเกมอูสองพันแม่ง
god สวยจังเลยว่ะเอาเอาเอา
เอามาสะสม
ว้าว
เสียงโง่ยังซูเปอร์เบบี้หนึ่ง
ไอเห็นตัง
ซุปเปอร์เบบี้
ตีรูปปั้น
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรสวยเลย Genshin Impact
กูไม่มีตังค์ว่ะกูเลย
โดดขึ้นไปสิเออ
Pre-order แพ็คธรรมดาแถม3 DLC หรือมันไม่ใช่แพ็คธรรมดา
อยากได้อ่ะปันไอ้เหี้ย ภาพแม่งโคตรสวยอ่ะ
ซื้อดิ ไม่ได้มี DLC ดราก้อนบอลไดมาเลย
ดราก้อนบอลไดมาเขาบอกว่าดราก้อนบอลไดมาจะเป็น ภาคแยก
โกคู
ก่อนไปภาคซุปเปอร์หลังจากจบมาจินบูซากา
อ๋อ
เพราะว่าใน trailer มันมีแบบ
แสดงว่าตัวหลัก แสดงว่าตัวหลักจะเป็นคุราปิกา
<laughs> คุราปิกาบ้าอะไรวะ
ตัวเราเป็นชาวฉบับ
แล้วมันไม่ได้อยู่ในกันบอลดราก้อนบอลได้ซ้ำอะ <laughs> ไอ้เฮียคุราปิกา
มันอยู่ มันอยู่ไง
อยู่แม่ อยู่แม่ อัพโกเอ็กซ่า
วันพีซเทเชอร์คูด แชงวีเอสคิด
หรือว่า
แล้วมันเป็น
เอาแมนเนต
แบบซีโนเวิร์ดแบบซีโนเวิร์ด
มาจินบูอะ
เฮ้ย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  cutscene cutscene
แต่เกมมันดูกระจอกหมามากเลย แต่ว่าอาจจะดีก็ได้นะ
ดราก้อนบอลสปาร์คิงซีโร่
ไม่ใช่
แม่งไม่ได้ครึ่งบูโด
ดราก้อนบอลซีโนเบิร์
แม่งไม่ได้ครึ่งซีโนเวิร์สสอง
กูเกลียดตัวนี้
อ๋อบูเป็นตัวซับอ่ะไกล
ทุบเลยนี่
ทำไมถึงมีเพลง All I Want for Christmas is You
โอ้ย อีเฉยขึ้น
อุ้ยไอชิเกมนี้นี่โคตรน่าเล่นอ่ะ
เกมแบบ
ดูนี่
เฮ้ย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 
อ๋อ ไอ้ที่นั่นกูไปดู gameplay มากูรู้สึกว่า gameplay มันดูปัญญาอ่อนอย่าง
ชื่ออะไรเนี่ย
บีดรีเบิร์ดออฟโซ
ไม่ Genshin
อิจิโกะ โกคู
สีตา
แล้วกูไล่ชื่อ Genshin ทุกตัวไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
ไอ้ผู้หญิงห้าดาวผมสีน้ำเงินอ่ะ
จนจังหวัดจน
ชื่ออะไรสักอย่าง
ไอ้นี่บูล่า
เย่หลัง
บูล่าเฮียอะไรเรา
เอ้าไอ้
ห้าดาวบนสีน้ำเงินมีเย่หลังนะ
เออเย่หลานใช่เย่หลานเย่หลาน
เชี่ยใช่ไหม
มันมายิงธนูอะ
กูไม่ได้ติดอยู่
แล้วมันก็ยิ้มแล้วก็เก๊กหล่อแล้วก็หายไปเลยคืออะไรอะ
วิ่งอย่างเท่เลยอะ
มันเป็น ไอ้นี่นะมันเป็นสายลับของหลีเว่
นี่ นี่ เป็นเอลซ่าภาคสอง ที่ผมขาว นี่
โคตรเท่อะ
เอลซ่าไหมล่ะ ปึ้ง ไปต่อ ประเด็นคือ skill นี้คือ skill อายากะไม่
ก็แบ่งกันใช้ก็ได้ไม่ใช่คน
ใช่จะบ้า นี่
คือการโยงน้ำธนูเหมือนโยนสึนามิให้
มึงอย่าบูลลี่ นี่ เอามือยิงตั้งเยอะโดนกี่อัน นี่นี่
ここは俺様に任せろ。まだ大勢の人質が残ってる。そいつらを助けに行く。見くびんじゃねえ。お前ら逃げろ。早く。ほっといてくれ。お前は逃げろ。これは俺が受けるべき罰だ。黙ってそこで待ってろ。
โอ้วันพอ อ่า โหลด
เว้ย
โห mix and match เพื่อน
เอายำสาหร่ายผสมวาซาบิลงไปนิดนึงให้มันแบบ
ไหนไม่เห็นทางบ้านไม่เห็นเลยว่ามีวาซาบิตรงไหน
ถ้าคุณลงไปอีกเผ็ดแล้วนะ
โอ้ เร็วจังวะไอ้เหี้ย ไม่มองหน้ากูได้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 